สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมน่าจะพาทุกคนมาหาเงินออนไลน์นะครับด้วยการหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับซึ่งเหรียญในวันนี้นะครับก็มีหลายเหรียญมากที่เราสามารถที่จะหาได้จากเว็บไซต์นี้นั่นเองนะครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปดู การถอนเงินอัปเดตการถอนเงินในคลิปนี้ แล้วก็วิธีการหารายได้จากแอปจากเว็บไซต์นี้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะครับเราก็จะพาทุกคนมาหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีนะครับ ก็ในส่วนของเหรียญ Bitcoin ด้วยแล้วก็เหรียญคริปโตอื่นๆนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับ ตอนนี้ราคาของเหรียญ Bitcoin นะครับอยู่ที่ สองล้านแปดแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ต่อ หนึ่ง Bitcoin แล้วก็เหรียญ อี ที เอช หรือ Ethereum นั้นหนึ่ง Ethereum เท่ากับอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยยี่สิบแปด บาทด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวเราไปสอนวิธีการหาเหรียญกันนะครับ ด้วยการใช้เบราว์เซอร์ไหนก็ได้ Google Chrome ก็ได้ หรือเบราว์เซอร์ Brave ก็ได้นะครับ ซึ่งในส่วนของเว็บไซต์ที่เราจะหาเหรียญคริปโตเคอเรนซีในวันนี้มีชื่อว่า Viefaucet นะครับ ซึ่งเหรียญที่เขารองรับในการ จ่ายเป็นเหรียญ Litecoin Solana Bitcoin นะครับ แล้วก็ USDT นะครับ Shiba นะครับผมนะ แล้วก็มี Bonk นะครับ แล้วก็ Pepe นะครับ แล้วก็อันนี้ บี เอ็น บี แล้วก็ Dogecoin ก็มีเหมือนกันนะครับ ที อาร์ เอ็กซ์ Tron ก็มีนะครับ ซึ่งรองรับกระเป๋าสี่กระเป๋านี้ก็คือกระเป๋าโดยตรงเลย แล้วก็ C ซี ซี Wallet C Wallet แล้วก็ Faucet Pay แล้วก็ Payeer ซึ่งเราจะทำการถอนเข้ากระเป๋า Faucet Pay กระเป๋า Faucet Pay จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ Faucet Pay นะ ก็เดี๋ยวเราจะถอนเข้ากระเป๋านี้เลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะครับผมมียอดเหรียญอยู่ในกระเป๋านะครับ ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด btc นะครับ ถ้าเป็นพอร์ตก็ถ้ารวมทั้งพอร์ตหมดเลยก็ประมาณ เจ็ดจุดเก้าแปด ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ Ethereum ประมาณ สองพันแปดร้อยห้าสิบสี่ Ethereum Dogecoin ก็ สิบเอ็ด Dogecoin Litecoin ก็ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่สามศูนย์หนึ่งเจ็ดสี่ นะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ อันนี้เหรียญที่มีอยู่ในส่วนของกระเป๋านี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการถอนแล้วก็อัปเดตกันนะครับสำหรับคนที่ต้องการสมัครสมาชิกก็คือกด Register นะครับ แล้วก็กรอกอีเมลที่เป็นอีเมลที่ใช้งานได้จริงนะครับ แล้วก็กรอก username เป็นภาษาอังกฤษ กรอก password หรือรหัสผ่านนะทั้งสองช่องนี้นะครับ ก็คือเป็นรหัสผ่านที่เหมือนกันเนาะอย่า แต่ว่าอย่าไปใส่รหัสผ่านที่เป็นอีเมลนะ เดี๋ยวมันจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ทุกคนนะ ให้เราให้เราสร้างรหัสผ่านใหม่ตั้งหากเลยของสำหรับที่เราจะใช้งานผ่าน Viefaucet นะครับ แล้วก็ ติ๊กถูก I am not robot แล้วก็ register นะครับ จากนั้น เราก็เข้าสู่นะครับในส่วนของการล็อกอินได้เลยนะครับ หรือการเข้าสู่ระบบนะ login account นะครับ ตัวนี้ก็ให้เราใส่อีเมลที่เราสมัครสมาชิกไว้ แล้วก็ใส่รหัสผ่านที่เรา สมัครสมาชิกไว้เมื่อกี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ยืนยันนะครับ I am not robot เราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ จากนั้นก็ทำการกดคำว่า login ถ้าใครนั้นลืมรหัสผ่านก็กด forgot your password ก็ได้เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของการลืมรหัสผ่านก็คือสร้างรหัสผ่านใหม่นะครับผม หลังจากที่เราเข้าสู่ในระบบแล้วนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ถ้าจะเป็นถ้าเราจะเปลี่ยนธีมนะเป็นธีมสีดำก็คือกดที่ตรงนี้นะครับ อ่า มันก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ ผมนะก็จะทำให้เรานั้นไม่แสบตาเท่าไหร่ ตอนนี้ผมมีคะแนนอยู่ในบัญชีอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพันห้าร้อยสิบสอง คะแนนด้วยกันนะครับ ซึ่งวิธีการหาคะแนนก็คือกดที่ขีดสามขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า faucet นะครับนี่ทุกคน ส่วนอันนี้คือเป็นภารกิจเนาะ ภารกิจ leaderboard ภารกิจ daily bonus ภารกิจ challenge นะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูคะแนนมาดูวิธีการหาเหรียญกันนะครับ ก็จะมีช่องทางของ faucet อ่า offer wall short link พี ที ซี นะครับ อ่าสี่ช่องทางนี้เลยเนาะ faucet ก็คืออ่ามาที่ช่องทางแรกเลยคือ faucet นะครับ เป็นการมากดรับเหรียญทุกๆ สี่ นาทีนะครับ แล้วก็จะได้ครั้งละ หกสิบห้า คะแนน แล้วก็ได้ค่าประสบการณ์ อี เอ็กซ์ พี สาม ประสบการณ์ด้วยกันนะอ่า limit ก็คือ หนึ่งพัน ครั้งต่อวันนะครับ วิธีการคือเราก็แก้ captcha คือ หนึ่งเก้าสาม ก็คือเป็นภาษาอังกฤษ หนึ่ง ก็คือ one กดที่ one สาม เก้า คือ nine นะครับ three ก็คือ สาม ก็คือกดตัวนี้แล้วก็ I am not robot อ่า verify นะครับรูปภาพที่มันกลับหัวแล้วก็ verify ไปนะครับ นี่ทุกคนนั่นได้มาแล้ว หกสิบห้า โทเค็นนะครับผม แล้วก็รอนะ รอประมาณ สี่ นาทีนะครับ ก็มานี่ทุกคนนะตัวจับเวลาก็คือจับเวลาอยู่นะครับ แล้วก็มากดรับต่อได้ ต่อไปก็คือไปดูช่องทางอื่นต่อนะ ก็คือช่องทางของ Offer Wall นะครับ Offer Wall ก็จะเป็นงานทำ Offer นะครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวผมขอขยายหน่อย นี่ทุกคนนะงานทำ Offer นะครับ งานทำ Offer ก็คือจะเป็นงานที่เกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตรงนี้นะ แล้วก็สมัครสมาชิกของเว็บไซต์นะครับ ตรงนี้คือเป็นงานโหลดแอป ก็จะเป็นงานนี้รองรับ Android ก็คือต้องใช้ Android ในการโหลดแอปนะครับ งานไหนที่มี iOS ก็คือใช้ iOS ในการโหลดนะครับผมนะอ่าอันนี้คือ iOS นะครับ iOS เหมือนกันนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตให้มันสว่างใหม่นี่ทุกคนนะ ก็จะเห็นชัดเจนนะครับตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่วน ซี พี เอ็กซ์ Research ก็คือเป็นงานเกี่ยวกับการทำแบบสอบถามหรือตอบแบบสอบถามนะครับ ก็คือเป็นค่ายของ ซี พี เอ็กซ์ Research ค่ายของ Time War Time ค่ายของ Theorem Bridge แล้วก็ BitLab นะครับ อันนี้ดูโอ้โห มีเยอะมากในสองค่ายเนาะ ก็เลือกได้เลยว่าเราจะทำค่ายไหนทุกคนเนาะตรงนี้เนาะ ก็บางทีเราทำค่าย ซี พี เอ็กซ์ ซี พี เอ็กซ์ Research เสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาทำค่าย Time War ต่อนะครับผมนะ ต่อไปก็คือเป็นในส่วนของ Short Link นะครับ หรือการแก้ captcha ทุกคนนะ อ่านี่คืองานแก้ captcha นะครับ งานแก้ captcha ตอนนี้นะมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน โอ้โห เดี๋ยวอันนี้มัน เดี๋ยวผมขออนุญาต refresh ใหม่ทุกคนนะ อ่าโอเคเนาะ มันรองรับในส่วนของ อ่ามือถือนะเมื่อกี้ผมผมอ่าขยายเมื่อกี้ทุกคนทำให้เรานั้นดูไม่ออกนะ อ่างานมีทั้งหมด หกสิบสาม งาน แล้วก็คะแนนมีทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันหกสิบ คะแนน แล้วก็ค่าประสบการณ์ สองร้อยห้าสิบสอง ประสบการณ์นะครับ งานนี้ก็คือว่ากดเคลมไปแล้วก็ ทำ time wall ไอ้ time short link นะครับ ให้ผ่านเนาะทั้งหมด สาม สาม ครั้งด้วยกันตรงนี้ทุกคนนะ จะได้ไปประมาณ สามร้อย โทเค็นนะครับ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด วินาทีนะครับผมนะ ก็มีงานหลากหลาย งานนี้เป็นงานที่ทำคะแนนได้เยอะนะครับผมนะ แล้วก็งานต่อมางาน พี ที ซี หรืองานดูดูเว็บไซต์ เยี่ยมชมเว็บไซต์ มีทั้งหมด สี่สิบสาม งาน มีคะแนนทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบหก คะแนน แล้วก็เวลาที่เราจะต้องใช้ประมาณ สามร้อยแปดสิบห้า วินาทีนะครับ แล้วก็มีงานเยี่ยมชมเว็บไซต์ งานดูวิดีโอของ YouTube ก็มีเหมือนกันนี่ทุกคนนะ อันนี้คือเป็นงานดูวิดีโอของ YouTube นะครับผมนะ Watch for free coin รับชมเพื่อรับคะแนนฟรีนะครับ ประมาณ สิบห้า วินาทีนะ สี่สิบห้า โทเค็นอ่ะ กดเข้าไป กดปั๊บ อ่ะทำอะไรต่อ อ่ะ อันนี้ทุกคน play the video to start อ่ะ ก็คือกด play ไปนะครับ แล้วก็ดูวิดีโอนะครับ ผมนะให้จบนะประมาณ สิบห้า วินาทีนะครับ ผมตรงนี้ทุกคนนะ อ่า ก็จะมีตัวจับเวลาเห็นไหมทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอดูให้จบก่อนนะครับ เมื่อเราดูจนครบ สิบห้า วินาทีแล้วเราก็ยืนยันนะครับว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์ แล้วก็เลือกรูปภาพที่มันกลับหัวคือหัวอยู่ข้างล่างนะครับ กดคำว่า verify นะครับ โอเค เรียบร้อยทุกคนได้มาแล้วนะในส่วนคะแนนต่อมาก็คือกดกากบาทปิดไปได้เลยตรงนี้ทุกคน อ่ะ เรียบร้อยทุกคนนะ ก็งานเมื่อกี้ทำเสร็จแล้วนะครับ ก็มีอีก สาม งานด้วยกัน ส่วนงาน Windows หรืองานเยี่ยมชมเว็บไซต์ก็คือกดที่ตรงนี้ก็คือต้องใช้ประมาณ สามสิบ วินาที แล้วก็จะได้ เก้าสิบเอ็ด โทเค็นกดวิวนะครับ แล้วก็จากนั้น อยู่ในหน้านี้ประมาณ สามสิบ วินาทีทุกคนนะ พอครบนะก็จะมีให้เรายืนยันอ่าเหมือนเมื่อกี้ต่อเลยนะครับผม อันนี้รู้สึกว่ามันแหลกหน่อยนะ ผมจะเลือกเป็นเว็บไซต์อื่นดีกว่านะครับ อ่ะ ได้อยู่นะเว็บไซต์ของเมื่อกี้ทุกคนนะ อ่า นี่ทุกคนนะ มันนับถอยหลังอยู่นะครับผมนะ ดีที่มันไม่ปิด ดีที่ยังไม่ปิดอีกเมื่อกี้ทุกคน อ่ะ เรามาดูที่หน้านี้ก็ได้ทุกคน ก็ถ้าครบนะครับ มันก็จะเด้งให้เรายืนยันตัวตนเมื่อกี้ ยืนยันว่าเราไม่ใช่หุ่นยนต์นะครับ แล้วก็จะได้คะแนน อ่ะ ตรงนี้เขาบอกว่าให้เราไปอยู่ตรงนี้ทุกคนนะ จะได้หรือเปล่า เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ก็คือว่า อ่า ไม่ได้ทุกคนนะ คือว่าเราต้องไปดูในหน้านั้นแหละทุกคน เราอย่าออกจากหน้าของเมื่อกี้ทุกคน ก็คืออยู่ในหน้านี้ประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ ผมถึงจะได้ทุกคนนะ เดี๋ยวเรารอนะให้ครบ สามสิบ วินาทีนะครับ พอครบ สามสิบ วินาทีเราก็กดย้อนกลับไปนี่ทุกคนนะ ก็กดอ่ายืนยันนะครับ อันนี้ก็มีหรือเปล่ามีทุกคนตรงนี้นะ แล้วก็กด verify ไปนี่ทุกคนนะ ก็ได้คะแนนมาเรียบร้อยทุกคนนะครับผมนะ ก็ต่อมา เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของภารกิจต่อไปนะครับ มีภารกิจอะไรบ้างเนาะ ก็เมื่อกี้งานทุกงานเราก็ทำแล้วเนาะ ภารกิจมีภารกิจของ leaderboard นะครับ leaderboard คือการจัดอันดับนะครับว่าใครทำการทำ offer wall ได้เยอะที่สุดนะครับ นี่ทุกคนนะ ก็อันนี้คือคนนี้ได้ สี่แสนกว่านะครับ รางวัลก็จะได้ประมาณ สามแสน คะแนนด้วยกัน โอ้โห นี่ทุกคนเยอะมากทุกคนนะ อันนี้คือสำหรับคนที่ ทำ offer wall นะครับผมนะ แล้วก็ referral สำหรับคนที่ทำการแนะนำ user นะครับ นี่ทุกคนนะ ก็อันนี้นะครับก็ สามสิบเจ็ด คนนะ ก็รางวัลก็จะได้ประมาณ หนึ่ง ล้านทุกคนนะ หนึ่ง ล้านโทเค็นนะครับ ถือว่าเยอะมากทุกคนนะ อ่า ก็ตามนี้ทุกคนทั้งหมดนะที่เขาต้องการคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คนหรือเปล่าเนาะ short link ก็มีเหมือนกันนะครับ นี่ทุกคนนะ แล้วก็ Faucet อ่ามีคนไทยด้วยทุกคนนะที่อันดับนะ ก็น่าจะได้รางวัลประมาณ ห้าหมื่น นะถ้าจบ session นี้นะครับ อ่า ก็ตรงนี้นะเหลือเวลาประมาณเท่าไหร่ เหลือเวลาประมาณเท่าไหร่ดูมาดูกันนะครับ อ่า เขาไม่ได้บอกเวลาทุกคนนะ ตรงนี้ อ่า เหลือเวลาประมาณ สี่ วันเนาะ สี่ วัน สิบเอ็ด ชั่วโมงนะครับ ที่เหลือเวลาในการแข่งขันตรงนี้นะครับ ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ Daily Bonus นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมก็ทำในส่วนของงานแล้วนี่ทุกคนนะ กดรับได้นะครับ นี่ทุกคน กดรับได้เลยนะครับ อ่า กลับหัวเคมไป นี่ทุกคนได้มาแล้วก็อีก สิบเอ็ด ชั่วโมงก็มากดรับต่อได้นะครับผม ต่อมาคือเป็นภารกิจนะครับ Challenge ตรงนี้นะ Challenge ตรงนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นการแนะนำนะครับ ก็คือกดรับไปเลยนะครับ นี่ทุกคนนะ แล้วก็ที่เหลือคือ Complete นะ พี ที ซี อันนี้ยังทำไม่สำเร็จนะครับ Short Link ก็ยังไม่สำเร็จทุกคนนะ ก็จะได้รับรางวัลไปเหมือนกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ส่วนการถอนเงินมาที่คำว่า withdraw นะครับ หรือการถอนนะครับ อ่า แล้วก็จากนั้น โอ้ ทุกคนถ้าใครขึ้นแบบนี้นะ ของใครขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าหมดนะครับ ถ้าใครจะถอนเป็นเหรียญ Bitcoin นะ เข้า Faucet Pay ตอนนี้หมดนะ Empty Balance หมดนะ แอล ที ซี ก็หมดนะครับผม อ่า แล้วก็ ที ไอ ที อาร์ เอ็กซ์ Tron มีอยู่นะ Solana มีอยู่นะครับ อ่า Faucet Pay นะ Dogecoin ก็มีอยู่นะครับ แล้วก็ USDT มีอยู่นะครับ อันนี้หมดแล้ว Empty หมดนะ ถ้าอันนี้คือ ซี ซี Wallet มีอยู่ชิบะนะ โอ้เสียดายผมจะถอนเป็นในสองเหรียญ Bitcoin ทุกคนนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ตามเดี๋ยวผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะตรงนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยถอนแล้วกันเนาะกะว่าจะอัปเดตในส่วนการถอนเงินในส่วนคลิปนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไงก็ตามเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตใหม่แล้วกันตรงนี้นะครับ เพราะว่าเสียดายเนาะเหรียญว่าจะถอนเป็น Bitcoin ด้วยตรงนี้นะครับผมนะ โอเคทุกคนนะ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สมัครสมาชิกใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ วิธีการถอนเงินคือให้เราใส่อีเมลกระเป๋าของ Faucet Pay ตรงนี้ แล้วก็ เลือกจำนวนนะครับ เลือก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 อะไรนะ เลือกเหรียญที่เราต้องการเนาะแต่ว่าต้องเป็นเหรียญที่มันมีอยู่นะ ไม่ใช่ขึ้น empty นะครับ แล้วก็จากนั้นมาแก้ captcha ข้างล่างนี้ แล้วก็กด withdraw ได้เลยนะครับผมนะ โอเคทุกคนนะ ก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ